โรงเรียนวัดสันกลางเหนือเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน เป็นศูนย์การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียน Connect ED โรงเรียนวิถีพุทธ และโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 61/2 หมู่ 4 ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันจัดการศึกษารูปแบบโรงเรียนรวมศูนย์ ประกอบด้วย โรงเรียนวัดสันกลางเหนือ และโรงเรียนบ้านมอน มีเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 90 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 7 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านมอนหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 บ้านสันกลางเหนือหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 บ้านสันกลางใต้หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 และบ้านริมกวงหมู่ที่ 7 ปรัชญาของโรงเรียนคือ เราจะสร้างคนให้มีความรู้คู่คุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน เพียรสืบสานภูมิปัญญา พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียนคือ ความรู้ดี มีวินัย อนามัยสมบูรณ์ เอกลักษณ์ เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาในรูปแบบโรงเรียนรวมศูนย์ อัตลักษณ์ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา อัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนคือ รู้หน้าที่ มีวินัย ใส่ใจคุณธรรม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 238 คน แยกเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดสันกลางเหนือจำนวน 156 คน และเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านมอนจำนวน 82 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน แยกเป็นบุคลากรโรงเรียนวัดสันกลางเหนือจำนวน 13 คน และเป็นบุคลากรโรงเรียนบ้านมอนจำนวน 5 คน โดยมีนายยงยุทธวงศ์ชัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ได้แก่ ด้านโรงเรียน ด้านผู้บริหาร ด้านครู และด้านนักเรียน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดสันกลางเหนือจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม ให้นักเรียนรู้จักรักษาความสะอาด มีฐานการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยได้ดำเนินการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เกี่ยวกับการดำเนินโครงการ คณะครูร่วมกัน PLC ค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ และร่วมกันกำหนดพฤติกรรมเชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน และพฤติกรรมเชิงลบที่ต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาด้วยนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ และประเมินผลการดำเนินโครงการพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียน จัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการ ได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆ มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในและระหว่างโรงเรียน รวมทั้งสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ ผ่านการรับรองการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 2 ดาว รางวัลเหรียญทองระดับจังหวัดการพัฒนาวินัยเชิงบวกสถานศึกษา โครงการมาชิ่งความดี และผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายยงยุทธวงศ์ชัยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสันกลางเหนือ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รู้หน้าที่มีวินัยใส่ใจคุณธรรม มีความตระหนักในการบริหารงานและเห็นความจำเป็นที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน โดยเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ได้กำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สันกลางเหนือโมเดล กำกับติดตามโครงการด้วยรูปแบบ PDCA และประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม นำหลักสูตรต้านทุจริตมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม ตามคู่มือการปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลพระพฤหัสบดี กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาระดับจังหวัด รางวัลสุดยอดครูดี โครงการยกย่องเชิดชูครูดีของปวงประชา รางวัลคุรุคุณธรรม ประเภทเข็มทองแดง ระดับประเทศ และได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติรางวัลคุรุสดุดีจากคุรุสภา ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดสันกลางเหนือทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เป็นวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้กิจกรรมส่งเสริมสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายและระเบียบที่กำหนด เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำรงตนต่อนักเรียน ตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ กำกับและติดตามผลการปฏิบัติงานนักเรียน มีการวัดผลและนำผลไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนอยู่เสมอ มีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียนผ่านกระบวนการ PLC และสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียน โดยการจัดนิทรรศการเผยแพร่กิจกรรมฐานการเรียนรู้ ณ โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ โรงเรียนทาเหนือวิทยา และโรงเรียนบ้านแม่สา รวมทั้งการสร้างเครือข่ายองค์กรทางศาสนา โดยร่วมกิจกรรมทางศาสนาร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ครูมีนวัตกรรมในการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน เช่น นวัตกรรมสัญญาณแถวแนวตรงคงวินัย และนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในระดับสถานศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดสันกลางเหนือมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.เป็นวิทยากรแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ และมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชน นักเรียนประพฤติตนเป็นคนดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน มีวินัยในการเรียนและการทำงานในหน้าที่ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และนักเรียนมีพฤติกรรมตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนวัดสันกลางเหนือ มีนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมเชิงลบของนักเรียน เรื่องวินัยในการเข้าแถว และประสบความสำเร็จ คือ นวัตกรรมสัญญาณแถว แนวตรงคงวินัย ดำเนินการผ่านวงจรคุณภาพ PDCA โดย 1. จัดประชุมสภานักเรียนเพื่อหามติข้อตกลงเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ต้องการส่งเสริมให้เกิดขึ้นในโรงเรียน 2. ชี้แจงนักเรียนถึงเป้าหมายและวิธีการดำเนินการ 3. ดำเนินกิจกรรมโดยผู้นำจะสั่งให้นักเรียนจัดแถว ด้วยการใช้สัญญาณ 1-7 นักเรียนจะฟังสัญญาณจากผู้นำจนเข้าแถวเป็นระเบียบ จะเห็นได้ว่าการดำเนินกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องการเข้าแถวช้า พูดคุยกันระหว่างทำกิจกรรม เป็นการส่งเสริมความมีระเบียบวินัยให้แก่นักเรียน ให้รู้จักเคารพกฎเกณฑ์ของการอยู่ร่วมกันในสังคม สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองและครอบครัวได้ 4. ประเมินพฤติกรรมนักเรียน นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และปรับปรุงแผนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนมีระเบียบวินัยในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก ด้านการปฏิบัติที่เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรม ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน หน่วยงานภายนอก ด้านการปฏิบัติที่เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรม จากผลงานเชิงประจักษ์ระดับประเทศหลายๆ รางวัล ส่งผลให้มีคณะมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดสันกลางเหนือ มีความมุ่งมั่นที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่การเป็นโรงเรียนที่พัฒนาด้านคุณธรรม เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่การเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ